เนี่ยมันคือเพลงที่บันทึกชีวิตในวัย สามสิบ ปลายปลาย
อืมอืม
ผู้ใหญ่ตอนกลาง ก่อนที่จะไปขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่จริงๆในวัยสี่สิบ
เออเออ
อ่าก็เลยอยากทำอันนี้เลยเขียนมาสิบเพลงปุ๊บเฮ้ยเป็นไปได้นี่หว่า
อืมอืม
แล้วเราก็ไม่ได้ออกอัลบั้มแบบอัลบั้มเต็มๆนาน
เออ
เอาชื่อเอาชื่อก่อนดีกว่าเอาหน้าปกก่อนมันจะได้แบบมีมี
อืม มีคอนเซปต์รวมเป็นคอนเซปต์กลางเออ
มีคอนเซปต์ Long time no song
เออ
นานแล้วไม่ได้ปล่อยเพลง
เออ
ตรงตรงไปเลยพี่จ๋า
เออ
ใช่
ฝากรักเอาไว้อยู่ในวิมาน
ความสามารถใหม่
ใช่ไหม
เออ
ใช่
ต่อต่อ
ต่อ
อยากขอบใจอ่ะมี intro ไว้สักหน่อยอยากขอบใจจริงๆ
feel รวบ
เออเออคำถาม
ครับ
จะมีเพลงเหล่านี้ในคอนเสิร์ต
ไหม
เร็วๆนี้ของคุณหรือไม่
มีคือผมบอกไปแล้วเราเราคุยกันวันนั้นที่ร้านข้างวัดลาดพร้าว
อ่าอ่าอ่า ถูกต้อง
อ่า
ยายบอกว่าเธอถ้าเธอจะมีคอนเสิร์ต
อ่าช่องช่องถูกต้องนิยายต้องสีถูก
จะไม่มีฉันเหรอบอกเอ้า
เออ
ก็ก็ได้นะก็ได้ก็เอาสิ
เออ
ก็เอามาสิเพราะว่ายังไงเนี่ยเพลงทรงเนี้ยมัน
อืม
จะให้ใครมาร้องอะ
The one and only
พี่โตเหรอก็คงไม่ได้
เออ ก็อาจจะเซอร์ไพรส์
ก็เลยเอ้ายายก็มาแต่ถ้ายายมาเนี่ย
ถูกต้อง
section นั้นเนี่ยเดี๋ยวยายทำมาเลย
อ่าได้โอเค
อ่า
อยากไปเลยจัดวันไหนหรออยากแบบอยากจะไปกินไง
อยาก จัดวันไหน
คือเดือนกรกฎาครับ
อ่าได้ซึ่งคุณไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่เดี่ยวๆของตัวเองมากี่นานแล้ววะ
อ่าเดี๋ยว คนเดียวเลยใช่ไหมครับประมาณแปดปี
เออ โหย
เจ็ดแปดปีแล้วนะ
เออ
ใช่อันนี้ก็คือมันมันจบอัลบั้มใหม่พอดีอัลบั้มที่ห้าก็เลยเอ้ยคอนเสิร์ตด้วยสิมันจะได้สมบูรณ์แบบอ่า
ดีอ่ะเชื่อว่าคิดถึงอ่ะเดี๋ยวกรกฎาคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
ครั้งแรกในรอบแปดปีของพี่ว่านธนกฤตนะคะ
เออ
ที่คุณบอกว่าคุณจะมีนี้ใช่ไหมอ่ะตอนเนี้ย
อ่า อัลบั้มที่ห้า
อัลบั้มที่ห้าใน
ว้าว
อัลบั้มนี้
คิดอ่านอย่างไรทำไมจะทำเป็นอัลบั้มเลย
ค่ะ
คือมันผ่านเวลามานานมากครับทำเพลงทำอะไรมาเนี่ยเข้าปีที่นี่คือการทำงานในปีที่สิบเก้า
อืม
สิบเก้าปีของการทำงานเพลงผมรู้สึกว่าไม่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะแต่การทำเป็นเพลงต่อเพลงเป็นซิงเกิลไปเรื่อยๆมันไม่สามารถสรุปช่วงชีวิตของนักร้องหรือศิลปินได้
อืม แต่ละคนเออ
มันต้องบันทึกไว้เป็นแบบสิบเพลงนี้คือช่วงชีวิตนี้เท่านั้น
อ่าอ่าถูกถูก
เพื่อออกมาเป็นเทปซีดีอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จบด้วย
เป็นแค่พีจีดีเถื่อนใดๆกันไป
ใช่อะไรวะนั่นน่ะแล้ว
วินแอม
<laughs>
ว่าวินวินอ่าคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ครับซึ่ง
เอออืมอืม
เนี่ยมันคือเพลงที่บันทึกชีวิตในวัยสามสิบปลายปลาย
อืมอืม
ผู้ใหญ่ตอนกลาง ก่อนที่จะไปขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่จริงๆในวัยสี่สิบ
เออเออ
อ่าก็เลยอยากทำอันนี้เลยเขียนมาสิบเพลงปุ๊บเฮ้ย เป็นไปได้นี่หว่า
อืมอืม
แล้วเราก็ไม่ได้ออกอัลบั้มแบบอัลบั้มเต็มๆนาน
เออ
เอาชื่อเอาชื่อก่อนดีกว่าเอาหน้าปกก่อนมันจะได้แบบมีมี
อืม มีคอนเซปต์รวมเป็นคอนเซปต์กลางเออ
มีคอนเซปต์ Long time no song
เออ
นานแล้วไม่ได้ปล่อยเพลง
เออ
ตรงๆไปเลยพี่จ๋า
เออ
ใช่ก็เลยคราวนี้ก็ทำออกมาปล่อยไปประมาณตอนนี้ปล่อยไปประมาณสามหรือสี่ซิงเกิลแล้วครับก็ตั้งแต่จักรวาลชุบแป้งทอดนิมมานซอยเก้าคนที่ไม่ใช่บังกระสุนให้ก็ว่า
อืมอืม อืมอืม เออเออ
คนข้างๆอะไรแบบนี้ครับใช่
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเพลงล่าสุดเดี๋ยว
เป็นเพลงที่ไป featuring กับวง No One Else
No One Else Come Close
ใช่ครับ
อุ้ยอย่างงี้ก็เป็นเพลงรักแบบ
เพลงรักหวานเลยแบบอยากให้มันมีเพลงที่สามารถใช้ในงานแต่งงานได้ดีๆ
อุ้ยดูสิ
ใช่ชื่อ
นางเอกเอ็มเออชื่อชื่อเพลงว่า
และคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็ถูกคลี่คลายด้วยรอยยิ้มของเธอ
โห ชื่อเพลงมา
กูเป็นกูเป็นดีเจกูไม่เปิดหรือกูเปิดหรือกูไม่อ่านชื่อเพลงให้นะหมดลมเอาตอนนี้เอาเอาเราฟังพวกพวกเรายังไม่ได้
ลองได้ไหม
ยาง
ฟัง แต่ว่า คุณเชื่ออ่านสั้น
เอาสั้นๆเอาฮุกเลย คือมันชื่อเพลงแม่งไม่เกี่ยวกับไส้ในเลย
ๆเออ
แต่ No One Else เขาชื่อเพลงยาวอยู่แล้ว
เออเออ
ใช่ครับไม่มีใครที่เหมือนเธอไม่มีใครที่ทำให้ฉันเพ้อและเป็นเธอคนเดียวที่รักหมดหัวใจ ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเธอมาทำให้โลกนี้เคลื่อนไหว โลกทั้งใบของฉันวันนี้มีแค่เธอ
ประมาณนี้เลย เอาติดตามติดตามยังไงฝากอัลบั้มชุดที่ห้าของพี่ว่านไปด้วย
ค่ะ
Long Time No Song
ย่า